ปรับกลยุทธ์การเทรดของคุณด่วนครับ BitcoinHalving รอบนี้ไม่เห็นผลตอบแทน 600%แล้ว
ความผันผวนของราคาบิตคอยน์ใน 30 วันที่ผ่านมานะครับอยู่ที่ประมาณ 4%นะครับ โดยที่ลดลงจากเกือบ 18%ในเดือนเมษายนในปี 2013 นะครับ มันจะเป็นเหมือนตลาดหุ้นแบบดั้งเดิมมากขึ้นแล้วครับ ตอนนี้ก็เหลืออีก 11 วันนะครับ สู่ BitcoinHalving ครับ ตัว Bitcoin ETF นะครับ ก็เป็นตัวเร่งทำให้ราคา Bitcoin ครับ มันขึ้นได้เร็วขึ้นครับ เนื่องจากตอนนี้มันทำ all time high ก่อนถึง BitcoinHalving นะครับ กลยุทธ์ที่ใช้ในการเทรดครับ จึงต้องแตกต่างกันไปครับทำไมเราถึงไม่เห็นผลตอบแทน 600%เหมือน halving ตอนปี 2020 แล้วนะครับ เหตุผลข้อแรกเลยนะครับ ก็คือคนที่ถือ Bitcoin แบบยาวๆนะครับ มันเพิ่มขึ้นครับอยู่ที่ 14 ล้าน BTC โดยสูงสุดในประวัติศาสตร์เลยนะครับ ซึ่งมันคิดเป็นประมาณ 70%ครับของ จำนวน Bitcoin ที่ขุดออกมาแล้วประมาณ 19 ล้าน6แสน Bitcoin ครับ โดยเฉลี่ยนะครับ Bitcoin ETF นะครับ ก็จะซื้อประมาณ 10,000 Bitcoin ต่อวันนะครับ แต่ว่านักขุดนะครับสามารถสร้าง Bitcoin ได้แค่ 900 Bitcoin ในทุกๆวันครับทำให้เกิดการขาดแคลนนะครับ แล้วก็ทำให้ราคาขึ้น เนื่องจากนักลงทุนที่เข้ามาตอนนี้นะครับ ผ่านทาง Bitcoin ETF นะครับ มันเป็นกลุ่มนักลงทุนสถาบัน เป็นกลุ่มเดียวกับที่ลงทุนใน S&P 500 ETF ครับ โดยเขาเป็นนักลงทุนระยะยาวนะครับ ซึ่งต้องถือขั้นต่ำอย่างน้อย 3 ปี โดยการตัดสินใจซื้อขายนะครับ เขาจะดูเงื่อนไขของ เศรษฐกิจมหภาคครับ การเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างตลาดนะครับ แล้วก็ศักยภาพในการสร้างผลตอบแทนในระยะยาว แต่ถ้าเกิดเขาต้องการผลตอบแทน 600%นะครับ เขาต้องไปหาตัวสินทรัพย์อื่นๆนะครับ เขาจะไม่เห็นจาก BitcoinHalving รอบนี้แล้ว ขอบคุณข้อมูลนะครับจากคุณลูคัสนะครับ เป็น CIO ของ Yield App ครับ
ใครที่ต้องการผลตอบแทนหลาย ๆ เด้งแบบรอบที่แล้วนะครับ แนะนำให้ซื้อเหรียญ Alternate Coin นะครับ ส่วนวิธีการเลือกเหรียญให้ได้กำไรหลายเด้งทำยังไงนะครับ ก็มีอยู่ในหนังสือเล่มนะครับ คู่มือเทรดcryptoด้วยมือถือครับ สามารถสั่งซื้อได้เร็ว ๆ นี้นะครับ ก็ติดตามกันดี ๆ ครับ ผมแพทริกสอน PatrixTrade ครับ